คืนสุดท้ายก่อนกลับบ้านเราไปกางเต็นท์ที่เขาค้อนะฮะสถานที่กางเต็นท์คืนนี้บอกเลยว่า
ไหว
เต็ม10ไม่หักเลยนะครับ
ระวังโดนจับกินนะลูก
ใครที่จะเข้ามากางเต็นท์ที่นี่แนะนำว่าให้โทรหรือว่าทักไปทางเพจก่อนนะครับ
ถ่ายอยู่เนี่ย
ก่อนเข้าพักน้องเขาจะแจ้งไว้เลยนะครับว่าหลัง4 ทุ่มนี้งดใช้เสียงนะฮะถือว่าชัดเจนดี ถ้าใครไม่ได้เอาเต็นท์เอาที่นอนมาที่นี่เขาก็มีให้เช่าด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามที่ทางหน้าเพจได้เลย น้องเขาตอบเร็วมากครับ และถ้าใครเปิด GPS แล้วมันพาเราหลงนะฮะ มันพาเราไปกลับรถไกลๆนู่นนะฮะ ตรงนี้ให้หยุดก่อนนะครับ ถ้าเกิดมาอยู่แถวๆจุดชมวิวเขาค้อแล้วนะครับ ให้โทรหาน้องเขาเลย ให้น้องเขาขึ้นมารับนะครับ เพราะว่า GPS มันพาไปมั่ว บางคนหลงไปไกลถึง 18-19 กิโล ทางลงไปรีสอร์ทนี่จะอยู่ติดกับจุดชมวิวเขาค้อนะฮะ หรือว่าที่มีป้ายบอกว่า TOT หรือจะจอดแถวๆโรงพยาบาลที่ว่าการอำเภอ การไฟฟ้าอำเภอเขาค้อก็ได้นะครับ แล้วก็โทรบอกน้องเขา ถ้าเราอยากจะกินหมูกระทะ เราก็ให้ทางน้องเขาสั่งให้เลยนะครับ เขาก็จะมาส่งถึงที่มีทุกอย่างมาให้พร้อม ไม่ต้องขนอะไรมาให้หนักเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อซี่โครงหมูมาย่าง แอดแนะนำว่าให้แวะซื้อที่ร้านมินิมาร์ทที่ตั้งอยู่หน้าไปรษณีย์เขาค้อ ที่นั่นมีทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่อาหารสดอาหารแห้ง ถ่าน มีหมดนะครับ
น่าอร่อยมากเลย
อ้าวเชื่อใจ
กำลังดีกำลังจ้วง ถ้าจะกินผักก็ต้องกินหมูกระทะ
ใช่ถ้าจะให้กินนะคะ
ตอนนี้เข้ามาในเต็นท์แล้วนะครับ ข้างนอกอากาศเย็นมาก
เด็ก
อากาศเย็นแล้วก็มีลม มาเป็นช่วงๆ
ๆเนี่ย
พรุ่งนี้เช้าไม่น่าจะได้เจอหมอกนะ แต่ก็ลุ้นนะฮะ แต่ว่าบรรยากาศดีนะครับ ถึงจะไม่เจอหมอกก็บรรยากาศดี หมูกระทะอร่อยมาก รู้สึกว่าลานกางเต็นท์ที่นี่ก็ไม่วุ่นวายด้วยนะครับ
บรรยากาศลานกางเต็นท์ที่ลีปันดานะครับ โอเคเลยนะ ถ้ามีหมอกนี่ถือว่า วิวจุดนี้นี่แจ่มมากนะฮะ แต่ว่า เราก็เหมือนเดิมนะฮะ คนบาปปี 2023 ต่อจากปี 2022 นะฮะ มาเขาค้อที่ไรไม่ค่อยเจอหมอกเท่าไหร่ นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูลานกางเต็นท์แต่ละชั้นกันนะครับ ห้องน้ำห้องส้วมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่ทิ้งขยะอยู่ตรงนี้ ง่ายๆเลย พาไปดู นี่นะฮะ จะมี ชั้นที่ให้ กางเต็นท์มี3ชั้นนะ ครับ ไม่รู้จะเห็นว่า เนี่ยชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3วิวก็ประมาณนี้เลยนะฮะ คือมองเห็นเต็มๆแบบไม่ต้อง มีอะไรมาบังเลย ไม่ต้องมีต้นไม้มาขวางเลยนะฮะ ถ้าเกิดมีทะเลหมอกนี่ตรงนี้ก็ ถือว่าได้ใกล้ชิดกับทะเลหมอกเลยนะฮะ ที่นี่ ลีปันดาครับผม เมื่อวานลืมบอกไปนะครับ ใครที่มากางเต็นท์ที่แถวเขาค้อแล้วไม่ได้ซื้อพวก หมูหรือว่าวัตถุดิบอะไรมานะครับ ก็มาซื้อที่ร้านนี้ได้เนาะ ร้านนี้จะอยู่ใกล้ๆกับไปรษณีย์เขาค้อนะครับ มีทุกอย่างนะฮะ เข้ามาซื้อที่นี่ครบทุกอย่างเลย ไม่ต้องเตรียมของมาจากบ้านให้หนักนะฮะ ของสด หมูซี่โครงหมูอะไรเอ่ยต่างๆ มีหมดเลยนะครับ ที่อะไรเนี่ย ผู้ใหญ่คิดมินิมาร์ทอาหารสดนะครับ ไปรษณีย์อยู่ตรงนี้นะฮะ
เอาโจ้มากล้องไปแล้วเหรอ
คุณนายก็ซื้อเนี่ย
เอามาหกห่อ
ติดใจข้าวเกรียบพอนะ
ก็โปนะ